เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันคือประมาณ 24 ปีนะครับ 66 ลบต้นปี 42 นะครับ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ มีการจ่ายเงินสมทบครบ 108 เดือนนะครับ ซึ่งเราจะได้รับบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าเกิดมีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองครับ ก็คือยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยมาจากไหนนะครับ มาจากช่วง 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เอามาบวกกันเลยนะฐานเงินสมทบนะ มาบวกกัน 60 เดือนและหาร 60 เพื่อให้หาค่าเฉลี่ยได้นะครับว่า 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันจะเข้าใจง่ายขึ้น อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนวิธีการคิดนะครับ เอาจำนวนเงินที่ส่งเงินสมทบจำนวนปีที่ส่งเงินสมทบตั้งนะครับ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปี ส่วนเกินนะ ส่วนเกินไม่หายไปไหนนะครับ มานำมาคูณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิม บวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 11,850 บาท เท่ากับ 5,925 บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 11,850 บาท เท่ากับ 5,036 บาท เป็นเงินบำนาญที่ได้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 11,850 บาท เท่ากับ 4,148 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 11,850 บาทนะครับ เท่ากับ 3,259 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาท 15 ปีนะครับ 20% ของ 11,850 บาท เท่ากับ 2,370 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิตนั่นเอง ตารางนี้นะครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 11,850 บาท ตารางนี้จะบอกจำนวนปีอื่นๆนะครับ ที่เราไม่ได้ดูในตัวอย่างนะครับ ว่าจำนวนปีเท่านี้จะได้รับบำนาญเท่าใดครับตัวอย่างส่ง 3-4 ปีได้ 5,747 บาท ส่ง 33 ปีได้ 5,570 บาท ส่ง 32 ปีได้ 5,392 บาท ส่ง 31 ปีได้ 5,214 บาทนะครับ ส่ง 29 ปีได้ 4,859 บาทนะครับ ลองดูนะว่าคุณตรงกับเงื่อนไขไหนนะครับ ส่งประกันสังคมเท่าใด ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรม เงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ